วันนี้เราจะมารีวิวภาพโพนี่แบบปรับปรุงแล้วนะคะ ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ วันนี้จะปรับปรุงใหม่ให้มันสวยกว่าเดิม บางรูปก็ไม่สวยนะคะ แต่ก็พอใช้ได้ อย่างนั้นไปรับชมกันเลย รูปแรกนี่นะคะ ก็จะเป็นทไวไลท์ตอนโตเห็นไหมคะ ที่ค่ะอยู่ในภาพเจ้าหญิง มีมงกุฎแล้วก็มีรองเท้าด้วยนะคะ รูปที่สองก็จะเป็นรูปพิงกี้พายตอนเด็กนะคะ นี่ค่ะยังไม่ได้ cutie mark เลย รูปที่สามก็จะเป็นทไวไลท์กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่นะคะ
สิ่ง
รูปที่สี่ก็จะเป็นแอปเปิลแจ็คกำลังเอาแอปเปิลใส่กระถางอยู่นะคะ รูปที่ห้าก็จะเป็นไวโอเลตกำลังร้องไห้ ไวโอเลตเป็นแบบสีขาวที่ชื่อว่าช่องเรานะคะ แล้วก็ผมจะเป็นแบบนี้ตอนเสียใจ นี่ค่ะ รูปต่อไปก็จะเป็นเรนโบว์แดชกำลังบินอยู่ รูปต่อไปก็จะเป็นฟัตเตอร์ชายสงสารผีเสื้อนะคะ รูปต่อไปก็จะเป็นแอปเปิลแจ็ค แอปเปิลแจ็คเฉยๆนะคะ รูปต่อไปก็เป็นแรริตี้ นี่ค่ะ รูปต่อไปก็จะเป็นทไวไลท์ ไม่อาจจะใหญ่เกินนะคะ นี่ค่ะ รูปสุดท้ายก็จะเป็นพิงกี้พายนะคะ นี่ค่ะ ก็ลาไปก่อนนะคะสำหรับรูปที่ปรับปรุงแล้ว ชอบรูปไหนก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะคะ อย่างนั้นลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย